อ่า main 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 Armory น่าจะเอาก่อน
ได้ได้ได้
เอ้ยเติมไม้กับแทชเชอร์เกิด main ไปเจาะไปเจาะห้องที่กูพาไปเจาะบ่อยๆเดี๋ยวกูจะวิ่งเจาะทางอื่น
ก็แล้วก็แล้วก็แล้ว
ได้เลยเจ็ดท่องไหนวะลืมถ้าไม่ใช่อมรินี่หน้าแตกไหนเฮีย
เอ้ยแทชเชอร์เก็บไว้สักอันหนึ่งนะปลาสักสองอันก็พอ
ได้
เฮ้ยอาไม่ใช่อาร์มอรี่ไม่ใช่อาร์มอรี่ไอ้เฮีย
เผื่อเอาไว้ปลาให้
ไม่
บังเหรอ
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่เว้ยเฮีย
เอ่อบันไดมังกร
ห้องเฮียเหรอวะ
เป็น site ที่กูไม่เคยจำชื่อได้สักที เจ็ดไอ้นั่นไงปีนขึ้นไปข้างบนดิที่กูเล่นนำมารู้บ่อยๆอ่ะ เฮ้ยมึงมาที่ทำไมเนี่ย
ทำไมอะ
เดี๋ยวตามมาตามมาเต้นมึงตามกูมาดีกว่า
ได้อาจารย์ผมยังขาดประสบการณ์อีกเยอะเลย
มึงบอกไอ้เจ็ดตามนะไม่ใช่กู
เอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ถ้าเกิดมีคนละอาจารย์
ไอ้นัทไอ้ไอ้ปิงรีวิวให้ปิง
ไม่เดี๋ยวจะเล่นโดนให้
รีวิวให้
ได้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 
อาจารย์ไม่ต้องเล่นแล้วผมเข้ามาแล้ว โอเคไม่มี
พี่อ่ะ
ไม่มีไม่มีกูพีไฟ
เออ แล้วห้องที่น้ำเปิด rotate คืออะไรวะ
กูตายแล้วเอาดิ
แป๊บนึง
เอ็งอ่ะมาดิฟิวดิ
ไม่ใช่อาร์มอรี่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กูบอกอยู่ไม่ใช่
เอ้ย เจ็ดไอ้เชี่ยแม่งพลิกผันเฉยเลย
โอ้โหเฮียเห็นเลเซอร์แล้วกูหลอนวะ
เจ็ดเอาเลยอีกอีกลูกหนึ่ง
เอาไอ้เฮียรี่ไปไหนเนี่ย
ว้า ไอ้เหี้ย
ยังไม่เสร็จเลย
นิ้วลื่นเอ้านิ้วลื่นพ่อไอ้เหี้ยมัน
อยู่ไหนอะ
ป่วยอยู่ในไซส์แหละ
ตายห่ามันดิด แม่งกาออกมาตัดเท่ๆไอ้เหี้ยอยู่กันเป็นร้อย
เอ้ย
ในห้องน้ำมีในห้องน้ำมี ดีเซียน เจ็บนิดหน่อย ดีเซียนตาย
เอ้ ยโอ้ยมันนะไอ้โง่เลยใครเจ็บใครเจ็บเอ้าหลอยหลอยหลอย
มีตัวดาว เฮ้ยมีตัวดาว
ฝาก
ซ้ายซ้าย
ออกมาดิ
ยิงด้วย
ซ้ายซ้ายเติมไม้ซ้ายหลอยหลอยหลอย หลอยแรง
หลอยแรง
ระวังในซ้ายยิงระวังในซ้ายยิงนัด
เราให้อยู่เราให้อยู่แต่
ไปไปไปทางอื่นดิเฮียรวมน้ำเฮียอะไรล่ะ
ฮึศพเอ็ด
ใครตายอุ้ยเฮียไหล
อ๋อไอ้เฮียมันจะ กูบอกแล้วระวังหลอย
ไหลอ่ะ
มีมีไหลมีไหลมาแล้ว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 ระวังระวัง
เออ
ตรงนี้อ่ะ
หลัง
ซ้ายซ้ายหลังมาแล้ว
เออ
ตรงนี้ใช่ไหม โหเฮียความรู้สึกช้าไปขอโทษไอ้เฮีย
เฮ้ย
ขับขัน
ขวาขวา อยู่หลังกำแพงหลังกำแพงหน้ามึงอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ ตรงที่น้าตายตรงที่น้าตายอ่ะตรงที่น้าตาย เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นี่แหละ นั่นน่ะ
เออเออ
อู้อ้าว
เออขนาดเลยเฮีย
วิ่งมารับกระสุนอย่างนั้นเหรอวิ่งมารับกระสุน
ไม่หมดได้ไง
โอ้ตรงนี้แม่งก็ไฟฟ้าว่ะอย่าบอกว่าคาอีอันดิดอ่ะ
น่าจะใช่
มีใครใช่กูเห็นอยู่
เอาล่ะพวกมึงสองคนไปจอดตรงนั้นแทชเชอร์มาจอดกับกู
ตรงนั้นน่าจะมีวิจิวใช่ไหม เฮ้ยมึงไปเจาะไปเจาะก็ได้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 
ว่าต้องเกมเคลียร์ เกมปิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
ตายตาย
โอเคสวย
ได้
ทันไม่ทัน
จะเข้าไป
อยู่ได้อยู่
ตัวที่ตายวิจิวใช่ไหม
ติ้ว
เฮ้ยสโมกไอ้เหี้ย
ตายแล้วยัง
ฟิว
สวยสวย
เฮ้ย
ลิเซียน
มีดีเซียน
แฟดแฟดแฟด
กูเห็นกูเห็นกูเห็นนี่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 ปีนี้ เชื่อออกแล้วอยู่ตรง
บันไดบันได
เอ้ยบันไดเราไว้เต้นเราไว้
มันได้เลย
โอ้ยความไวปีศาจยังไงล่ะ
แผ่นได้ไหมมีใครแผ่นได้ปะ โอ้ยเชื่อควร
เป็นเช็คกับให้
เออเหี้ยมีข้าวขันเหรอ
มี ไม่รู้ดิไม่แน่ใจ เต้นมี
ไม่ใช่เหี้ยอิดไอ้สัตว์โอ้
ใช่เฮีย
เสียวเหลือเกิน
เฮียมันติดมันติดไฟฟ้าหมดเลยว่ะ
มันก็เห็นมันเห็นมันก็ยิงมันก็มูฟไปทางอื่น ง่ายเฮียเติ้ลเลย
เอ้าเมื่อกี้เห็นอะไรไม่ตัน
โอ้ย
เฮอร์เลอร์เกม
เลิกเกม
โดนโดน
Be careful be careful listen
ตรงไหน
อย่าบอกนะ ตรงที่ตรง defuse เลยเหี้ย
ดิฟิวดิฟิวเลย
ในห้องที่เจาะเมื่อกี้
เอ้าอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
กู
โอ้อยู่หลังไอ้เหี้ยปั๊มน้ำเนี่ย
อ้าวไอ้เฮียใครเปิดบริเคดวะ
เปิดเปิดระวังระวังระวัง
กูจะหยิบแกดเจ็ตมาทำไมนี่
ใครมันปาโดนวะเตอร์ไหมไอ้เหี้ยเหี้ยอะไร
เชี่ยกูเนี่ย
ลองดูลองดู
เอ้ยกูว่าเลย
โดดเข้าได้เข้าได้
ที่อย่างก็ได้
สรุปเคลียร์ใช่ไหมเนี่ย
เออกูดูแล้วดูอีก
แหมเหี้ย
พวกกูดูซัม
เอเชียนตาย
ไม่บอกว่ามีโดนวะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยไอ้นั้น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 เฮ้ยใคร
ไอ้นัทที่ไหนอะไรไอ้เฮีย
ไม่มึงหยิบเข็มใช่ไหมล่ะ
กูไม่ได้ยิน
โอ้ยโอลิข้างล่างไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
แล้วใครเล่นไอคิววะอ๋อไอ้ตันไอ้เหี้ย
เจ็ดเจ็ดกระโดดไปเอามัน
อาจารย์พูดไงนะ
นั่นน่ะ เจ็ดโอ้โห
ห้าว
โกมาก
ขวา
โอ้ผมไม่เห็นวันอาจารย์ผมขอโทษนะ
ไปขวาแล้ว คือไปคือไป
วาเลนไทน์
เชี่ยโอลิกแม่งล็อกกูได้เฉยเลย ไม่เป็นไรเชี่ยเราหนึ่งแต้มแล้วไปเอารับสามแต้มไง
ง่าย
แคชเชอร์ไม่มาจอดให้กูหน่อยเหรอ
พูดแบบ เราชนะได้นะ
เฮ้ยแฮชเชอร์เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ยุดยุดแจ็คกันเจ็บไหม
ยุสยุสแจ็คเจ็บมา
อีกที
แฮชเชอร์กู
ตัวเฮียตายโอเค หืมไอสัตว์เกือบไม่เห็นไอ้เหี้ย
อ่ะบันไดตามตัน ทำไปบันไดทำไปบันได
ตรงนี้มี
ขวาขวาขวาซ้ายขวามี หลังหลังตันซ้ายซ้ายมึงอ่ะหลังมึงอ่ะ เฮ้ยนี่มันไอ้นัทนี่หว่า
ลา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 
ไอ้นี่มันไอ้นัทนี่หว่า
ลาลา
แถมคำขันนี่เหี้ยคำขันตัวสุดท้าย คุย
เฮียกูก็ว่าไอ้ตันกูเรียกมันแม่งไม่ฟังเลย
ลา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 
ไอ้ตันอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
โอ้โห
ลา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 
ไอ้เหี้ยนะเป็นไอ้เหี้ยตันไอ้สัตว์พวกมันไม่ฟังเลยวะ
ไอ้ตามาเล่นไอคิวอ่ะ
นี่เต้นเต้นดูนะดูนะเต้นดูนะการหย่อนซีโฟตรงนี้นะไปถือตรงนี้นะเฮ้ย
อ่า เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกูปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะ
นะ
อ่า
นะปึ๊บงี้นะ นี่
อ๋อ
นี่แล้วก็ตู้ไปนะตู้นี่
โอเคได้ได้
เฮ้ยไอ้ปิ๊งไอ้ไอ้ปิ๊งเข้ามา
ทางด้วยอ่ะ
มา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 
โอเคเราก็ปิดแพทเทิร์นเลยนะ
เปลืองไหมเนี่ยเต้นมันเปลืองไหมฮะมันเปลืองไหม
มึงที่กันรุ่นยัง
สัตว์
เฮ้ย แม่งเมื่อกี้เสียงใครวะ
เสียงไอ้นัดวิ่งก็
อ่ะเอาดิวิธีก็ละ ไหม
ปุ๊บ โอ้ ไม่เป็นไร
มันจะเข้าไปจอดตรง
อุ้ยไอ้เหี้ยมาพอดีเลยตันโซเฟียโลอยู่
โอ้ยเหี้ยเอพีไฟกู
เฟียตายโซเฟียตาย
โซเฟียตายใช่ไหมโอ้โห
ตาย
โซเฟียตายอ่าดิฟิวตกกูด้วย
เอาดิ
เต้น เต้น
สัตว์ มาแล้วใช่ไหม
วางเลยวางเลยวางวางไป วางไปเลย
เออได้
ไอ้เหี้ยจอดตรงไหนวะ จอดตรง
ไอ้เหี้ยข้างหลังไอ้สัตว์
ทันทันทัน
ไอ้
ทันไหมวะ
กูว่าแล้วทำไมเสียงไม่ไกลๆไอ้เหี้ย
ตัวเจาะตัวเจาะกาอิดระเบิด อ๋อมึง
เอา
เฮ้ย
แล้วแล้วทำไมตรงนี้มันหายวะ
ดิฟิวหายวะ
สวยสวย
ไปไหนเฮียมา
พวกเราทำมาได้พวกเราทำมาได้
ออกมาเด้
มันโดนกูรันเอาจนขี้หดตดหายไปเลยที่อ่ะ
ไม่มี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 
นี่
ดูเว้ย
วิ่งไปแล้วเอ้ยมาตามระวัง
แอสซิสแอสซิส
ดูแกจัดอ่ะ
ไหนวะ
จัด
โลเอ็มจัด
ไอ้เหี้ย
ดูยิงเต้นดู
เจ๊เท่ โอ้ยเหี้ยคนมีมาโคยังสู้ไม่ได้อะ
อ่ะโหกูว่าสุดยอด
ธรรมดา
โปกดูกูดิดูปืนพกกู
ไหนเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ทำได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ทำได้ไหมเยี่ยโน่น ถึงว่าแตกไหมเนี่ยดูกู
ใครปาซีโฟ
ดูดูแล้วจดจำนี่ มึงทำได้ไหมล่ะ
เต้นเต้นแค่นั้นเหรอ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ถ้ามึงเหลือแค่นั้น
โอ้ยไอ้เหี้ย ทำแล้วโคตรมึน
ยังชอบเลย
จะมาเกทับกันแบบเหี้ยเหรอเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมตอนนี้ไม่มีคนเลยฟอสไว้ไอ้เหี้ย